โย่ให้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมผมนะครับผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ผมกันใน mod ที่มีชื่อว่า The Sims นั่นเองเนี่ยผมโอเคนะครับผมอันนี้นี่ผมมี challenge ใหม่นะครับผมก็คือ challenge การจับปลานะฮะเนื่องจากเราทำแอร์นี่ผมตู้ปลาไว้เนี่ยผมเพราะว่ากูไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะก็ทำตู้ปลาเลยทีเดียวครับผมถึงแม้ว่าน้ำมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเนื่องจากตะกี้ผมเพิ่งลงมือทำเองแล้วก็อัดคลิปเราด้วยอีอีแต่คลิปหายบัดซบที่สุดครับผมไม่ได้ลงเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคีปี้ครับผม ตีกระเด็นก่อนเนี่ย นี่ฮะก็เราจะไปจับปลาที่ทะเลกันเนี่ยผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็มีน้องๆครับผมส่วนมากจะถามแต่หาแต่ถามหาแต่โปรเจกต์ครับผม Crazy Craft นะฮะเมื่อไหร่จะมาครับพี่โอเครอสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมรออีกสักประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับถึงผมจะลงเนี่ยผมเพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วครับผมผมไม่แน่ใจว่าคลิปหน้าผมจะสู้กับคุยเลยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพยายามจะหาอะไรทำอยู่ครับผมเพื่อเป็นการยื้อไม่ให้มันจบเร็วเงี้ยเร็วเร็วเกินไปนะครับผมโอเคนะครับส่วนผมคิดว่าโปรเจกต์นี้แทนที่มันจะตายครับผมผมคิดว่ามันยังมีอะไรให้ทำอีกนิดนึงเนี่ยครับผมคือโปรเจกต์นี้ผมไม่ปิดนะฮะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมีอะไรทำเรื่อยๆถ้าผมคิดออกเนี่ยครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆส่วน Crazy Craft นี่มันไม่น่ามีนะฮะนอกจากจะไปเล่นเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยผมเดี๋ยวเนี่ยผมตอนนี้mood อยู่ใน happy ครับผมแล้วก็ fun อยู่กำลังสนุกเลยโอเค รอด้วยครับแอนนา รอด้วยจูบก่อนโอเครอด้วย รอด้วยสิจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เยี่ยมผมจูบเธออีกทีหนึ่งครับแหมตอนนี้เธอ happy มากผมเดี๋ยวจีบจีบซะเลยว้าว cheerful แล้วครับนี่ผมแชทด้วยอีกหน่อยหอมแก้มโอ้โหตอนนี้ผมเขาเอา cheerful ละเดี๋ยวเราเรื่องโจ๊กให้ฟังเรื่องโจ๊กอีก หอมแก้มแม่งเลยฉวยโอกาสเอาเว้ย <laughs> โอเคโอเคมันเริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆครับผมเพราะฉะนั้นเราพักแค่นี้ก่อนนะฮะเราไปเผลอจีบอะไรแฟนเรามากไปนี่มันไม่ดีนะผมเดี๋ยวแฟนเราเบื่อนะฮะว่าไงครับแอนนี่ ดูหน่อยครับดูหน่อย ขอคุยด้วยหน่อยโอเคครับผมแอนนี่ เดี๋ยวเราเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวผม high five ก่อน high five โอเคครับผม <laughs> ตอนนี้ครับผมลูกสาวผมก็โตเป็นสาวแล้วนะฮะแล้วก็แต่งงานกับอเลนเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้มีลูกอยู่คนหนึ่งนะฮะซึ่งนอนคนละบ้านนะครับผมเพียนะฮะนี่คือบ้านเก็บสะสมญาติญาติเอาไว้นับสิบคนเดี๋ยว ผมต้องทำลายออกก่อนโอเคครับผม มีมากมายนะครับผมมากมายกับกองคริสเตนครับคริสเตนผมไม่ได้คุยกับคุณมาสิบชาติได้เลยครับเนี่ยโอเค high five high five โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบังผมอะ เดี๋ยวแชทหน่อยเฮ้ยทำไมไม่ให้แชทอะ เล่าเรื่องโจ๊กให้ฟังอะโนบ ทำไมทำอย่างนี้ครับ ทำไมทำอย่างนี้ no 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 นะฮะผมจะปิดประตูบ้านทำไมครับผมเดี๋ยวซอมบี้เข้าไปฆ่าตายเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ผมกินเนื้อก่อนเนี่ยโอเคเนี่ยผมเราจะทำการไปที่ทะเลนะครับผมเพราะว่าเราจะไปจับปลานะฮะแล้วก็เอาปลาโยนไว้ในนี้กันนะครับผมซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนี่ยผมคือจริงๆผมโพสต์ลงใน Facebook ก็แหละผมว่าวันพรุ่งนี้ผมจะไม่มีคลิปนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้นะฮะก็เลยสละเวลาอันมีค่าแสนน้อยนิดของผมนะฮะมา cast เกมกับปูไต่ปูไต่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมว่าผมจะขี่ปูดีกว่าปูไต่ปูไต่ แล้วก็ใส่แว่นตากันน้ำแว่นตากันน้ำผมเอาออกไปผมลืมไปว่า เฮ้ยปูไต่ มาเร็ว เนี่ยผมปูไต่สามารถดำในน้ำได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่จะเกินไปแล้วครับ มันดำมันมันดำดิ่งลงสู่ห้วงแม่น้ำเจ้า <laughs> สู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วผมจะขึ้นยังไงวะ เฮ้ยจะตายแล้วปูไต่ จะตายแล้ว อุ๊ย อุ อี โอ้ยเกือบตายเลยครับ โหย แย่มากครับผมเฮ้ยปูไต่ไปไหนอะ รอก่อนดิเราไปเอาแว่นตากันน้ำก่อน กลับมาก่อนดีครับ come back to me ครับผมโถเอ้ยนะฮะเซ็งมากเลยผมไปเอาแว่นตากันน้ำก่อนนะ แว่นตากันน้ำถ้าจำไม่ผิดผมเอาวางไว้ตรงนี้โอเคครับผม ตอนนี้ได้มาแล้วฮะเอ้ยปูไต่ปูไต่มันวาร์ปกลับบ้านได้ด้วยครับผมเฮ้ยปูไต่ <laughs> โอ้เยี่ยมครับผมเฮ้ยอย่าทำอะไรแฟนผมนะ หอมแก้มก่อนว้าวสามพันแปดเลยครับ ตอนนี้ผม you are so sweet บอกคุณนี่หวานจริงๆเลยนะครับจริงๆ <laughs> คุณประมาณว่าคุณโรแมนติกอะไรจังเลยอะไรประมาณนั้นนะผมเฮ้ยแต่ผมเอาปูกลับบ้าน กลับบ้านได้ด้วยเหรอวะ ปกติมันไม่ตามเรามานะครับ เอาคราวนี้อยู่บ้านกูโดยถาวรเลยล่ะ มาเลย ไม่ตามเรามาแล้ว คุณปูไต่นะฮะแต่ช่างมันก่อนนะผมเราจะใส่แว่นตากันน้ำนะฮะว่าแต่ว่าแต่แว่นตากันน้ำผมโอเคครับผมเราจะทำการดำลงไปข้างล่างนะฮะว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเรามัว <laughs> ภาพภาพกูมัว เดี๋ยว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 เป็นไปบ่ได้อะขอขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ ตอนนี้ปลารู้สึกจะไม่เกิดเลยเนี่ยผม โอ้โห ปลายังไม่ ยังไม่สปาว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีปลาครับผมมีปลากระเบนอยู่นะที่ไกลแสนไกลเนี่ยผมผมจะทำการไปจับเขานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตีนตีนไม่ได้เอามาเยี่ยม เยี่ยมสุดๆไปเลยครับผม เยี่ยมมากนะฮะ โอ้เหนื่อยกูขี่โพนี่ไปเอาได้ไหมครับเนี่ยจริงปกติแถวนี้ปลามันจะต้องเกิดแล้วนะฮะแต่ว่าทำไมมันยังไม่เกิดอีกครับ แสดงว่าเปิดเกมเปิดเกมปุ๊บนี่ต้องรอสักครึ่งชั่วโมงหรือเปล่ากว่าปลามันจะเกิดนะครับผม อ่า ทำยังไงรอดีครับ เดี๋ยวซอมบี้เต็มไปหมดเลยครับผม โอเค ไม่มีปลาเกิดครับผมปกติตรงแถวนี้ปลามันจะชุกชุมมากนะฮะ แต่ไม่มี มันคืออะไรอะนาย มันหมายความว่าไงเอ้ยเกิดมาแล้วผมอุ้ยอุ้ยผมจะ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นอันนั้นปลาโลปลาโลมาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปลาพวกนี้ก่อนนะ ชิบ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 เยี่ยม Catch a fish จับปลาครับผมได้มาสองตัวนะฮะขอหน่อยขอหน่อยจับปลาหมึกนบจับไม่ได้จับโอเคนะฮะเดี๋ยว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 เราเอาปากการังไปด้วยป่ะปูปากการังเดี๋ยวเดี๋ยว ปะการังนี่วางได้ไหมครับ จิบวางไม่ได้เยี่ยมไปเลยเองไร้ค่าแล้วผม แล้วสาหร่ายซีวิตวางวางได้ไหม ทำไมวางไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงทำอย่างแบบนี้ครับ ตาย ตาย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 นะครับผมโอเคเราจะทำการจับปลาไปเรื่อยๆครับผม part นี้ผม cast ไม่นานนะผมสิบนาทีสิบห้านาทีพอนะฮะว้าวแซลมอนอย่างนี้ก็แสดงว่ากินได้ดิครับ อุ้ยอุ้ยปลากระเบนนะผมไปจับปลากระเบนไปจับปลากระเบนดีกว่าครับเดี๋ยวของผมมีเยอะมากครับผมผมต้องทำการอ่า สละของผมทิ้ง ที่แบบไร้ค่านะครับผม เออนบพอแล้วครับ แค่นี้ก็น่าจะจับปลาตัวอื่นได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมโอเคนะฮะดำน้ำไปครับผมจับปูไต่จริงๆไม่อยากให้ปูไต่ไปเล่นในน้ำนะครับนี่ปลาปลากระปลากระเบนไม่ทำอะไรหรอกเฮ้ยเฮ้ยเอาเต่าไปด้วย ปลาเต่านี่สุดยอดนะปลากระเบนเอาไปสักตัวสองตัวพอนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับหน่อยขอจับหน่อย please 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 โอเคแหม่ <laughs> กลายเป็นเต่าอย่างงี้ผมเลยเหรอวะ โอ้เยี่ยมครับผมเราจับปลาธรรมดาก่อนนะฮะ เฮ้ย come back man come back โอเคครับผม อุ้ยเต่าอีกแล้ว เต่านี่ผมชอบมากครับผมปลากระเบนผมยังจับไม่ได้สักตัวเลยครับอยากเลี้ยงปลาฉลามแต่ปลากระเบนแม่งตาโตมาก <laughs> จงหายไปครับผมจะโอเค นะฮะตอนนี้จับปลาอีกสักสองสามตัวครับผม อะไรแมนทาเล แมนแมนทะเล <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเก็บปลากระเบนนะผม แล้วก็มีอีกปะบนหัวผมเลย ชึบ โอเคหายไปแล้วผม เยี่ยมนะครับปลากระเบนพอแล้วผมเอาไปแค่สามตัวนะผมตอนนี้นี่เต่านี่เป็น number one นะฮะผมอยากจะจับออค่าได้ครับผมแต่มันไม่เกิดทำไงครับผม ทำไงดีครับ เหนื่อยไหมหัวใจ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาที่ตั้งหลักก่อนนะผม เออน่าจะจับแบบที่เขี่ยที่มันว่ายน้ำได้ผมขี่ปลาได้ไหมวะ ขี่ขี่แมงพวกนี้ครับผม ข้าวผมมามาไหมเอาอยู่ตรงนี้ผมมองไม่เห็นโทษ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  โอเค กระโดดมาดูที่นี่สักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมว่ามีตัวอะไรเกิดไหมปกติมันจะชุกชุมนะเว้ย ทีนี้มัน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 ไม่ชุกชุมเลยครับ แสดงว่าต้องกลับบ้านไปก่อนครั้งหนึ่งหรือไงแล้วค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะทำการกลับบ้านไปอีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อเป็นการวางแผนนะฮะว่าเราจะไปยังไงต่อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเสก pony แป๊บหนึ่งครับ pony pony เนี่ยโพ เป็น pony วิวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นบ นบนบโอเคนะครับผมตัวนี้บินกลับบ้านเลยครับ เดี๋ยวนะทำไมมันแบ่งครึ่งกันอย่างเงี้ยผมโอ้โอ้อู้อู้เต่าเต่าเดี๋ยวโพนี่รอก่อน โพนี่รอก่อนเต่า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 ตัวสีนี้เฮ้ยกูใช้ผิด กลับมาก่อน ได้โปรดกลับมาโอเคครับผม sea turtle เลยครับเต่าทะเลครับผมเฮ้ยเขาเกิดเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรกัดผมวะ ตัวอะไรกัดผม จงหายไปซะเถอะจะโอเค อุ้ยอุ้ยนี่แน่ไม่ได้คุณไม่ได้กินผมเลยครับผมมีความจับผมมีความเร็วในการจับปลาที่เร็วเหนือแสงจะโอเคจะโอเคครับผม <laughs> คุณเล่นอะไรวะเนี่ยไอ้นี่อันนี้ปลาเสือ มันเป็นอะไรครับผม perf push perf perf มันอ่านยังไงวะ perch โอเคครับผมน่าจะอ่านอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จับเต่าจับเต่าด้วยนี่ไหมนี่ปลาอะไรครับ เฮ้ยใครงับผมวะ ปกติมันจะต้องเป็นไอปลาตัวเล็กๆอะครับ มันจะงับเอ้ยนี่ไงผมจับฉลามได้แล้ว เดี๋ยวฉลามเต็มว่ะ เอาทรายออกครับผม โอเค นะฮะตอนนี้ผมตะกี้ผมเห็นออค่าด้วยครับผม อันนี้ไงอันนี้ปลาแซลมอนเลยครับ เราเอาไปหลายๆอันเลยครับผมเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ใช่ไหม raw fish เดี๋ยวนี่มัน นี่มันเนื้อปลาเลยนี่หว่า โธ่ เนื้อปลามันเอาวางไม่ได้นะครับ เฮ้ยหายไปเลยอะ ออค่าผมหายไปเลยอะ แสดงว่าต้องเสกโพนี่ก่อนใช่ไหม อืม โอเคนะฮะ บินบินบินขึ้นมาดูครับผม เจอปลากระเบนนะฮะ แล้วก็ไม่เจออะไรเลย โอ้ my god โอ้ my god ผมมีความฝันว่าอยากจะจับปลาวาฬนะฮะแต่ปลาวาฬผมว่าตู้กูแตกแน่เลยครับ อืม แถวนี้เหรอ มีป่ะ เออไม่มีครับผม ไม่มีนะครับ มีแต่อะไรไม่รู้ ยิกยียิกยีครับผม โอเค บินกลับแล้วครับ บินกลับที่เดิมเลยครับ โอเคไม่มีก็ไม่มี ไม่มีจริงๆนะ จริงๆนะ เฮ้ย มันต้องมีเดี๋ยวครับ โหไม่มีจริงๆด้วย กลับก่อนกลับก่อนผมยังไม่ได้จับใช่ป่ะตะกี้มันบินหนีเฮ้ยจับได้แล้วผมตัวหนึ่งนะฮะโทษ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 ผมอยากได้สักสองตัวดีไหมวะ ตัวหนึ่งก็ดีนะ โอเค เราได้มาแล้วนะฮะผมตอนนี้เรา ครบแล้วนะฮะ ปลาวาฬตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันจะโอเคไหมครับ เออไม่เป็นไรมันไม่โอเคก็ต้องโอเคนะผมเราหาได้เท่านี้ผมเท่าที่ฉันมีนะฮะ แล้วทำไมเองไม่วาร์ปสักทีครับผม โอเคนะฮะเอ้ย คุณคุณแครป ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจับแฟนผมได้ปะ เดี๋ยวจับเลยครับผมไม่ได้นะฮะ ข้อหาน่ารักเกินไป จะค่ำแล้วครับผมเราจะทำการรีบปล่อยปล่อยนกปล่อยปลาในตรงนี้นะฮะ เฮ้ย คุณแครป เดี๋ยว ปล่อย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 วู้ เยี่ยมไปเลยครับผมแต่ มันน่าจะน้อยไปหน่อยเฮ้ยขยับเข้าไปดิขยับเข้าไปขยับเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้วผมผมต้องปล่อยในน้ำใช่ปะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราปล่อยในน้ำได้แล้วนะครับผมตอนนี้เขาแบบรู้สึกสนุกมากๆนะฮะ อุ้ยปล่อยปล่อยปล่อยปลานี่ก่อน อู้ ยอดไปเลยครับ เดี๋ยวผมเรียกที่รักผมมาดูก่อนที่รักเอ้ยที่รักผมหลับไปแล้วนี่นะอู้แต่ว่า ตอนค่ำกลางค่ำตอนกลางคืนแบบนี้ผมสวยมากผมตอนบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ผมผมชอบมากนะฮะดูสีบรรยากาศ แบบท้องฟ้าครับผมผมชอบมากบรรยากาศแบบนี้ครับผมมันเป็นอะไรที่สวยสุดยอด Amazing Spider-Man สามครับผมเราปล่อยออค่าไปดูครับผม ชิบ โอ้โห บางทีตัวเองก็ใหญ่เกินไปนะ เฮ้ย ไม่ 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 ผมขอโทษจำเป็นต้องฆ่าคุณมาแล้วอืม เซ็งมากเลยครับตัวมันใหญ่เกินไปครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับผมคือเขาไม่ได้ออกผมลืมไปว่าผมต้องออกออกแบบไว้ให้ออกค่าแต่ว่ามันตัวมันใหญ่สุดๆหยุดไม่อยู่ครับผม เรื่องนี้นี่ต้องยอมรับนะฮะเต่าทะเลเรามีสี่ตัวครับผม <laughs> แม่คืนเคงอะไรจังหวะนี้ครับผม ปล่อยฉลามไปสักตัวหนึ่ง อู้ฉลามมันโอ้ยฉลามมันงับเฮ้ย มันกินปลา เฮ้ยฉลาม หยุดครับผมเฮ้ยผมผมฟันผิดว่ะออกไป เฮ้ยผมฟันปลาตายห่าหมดเลย ผมต้องไปฟันปลาฉลามข้างนอกครับผม เดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลยนี่แน่ โหปลาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตายเกือบหมดนะฮะผมอุ้ยแต่นี่อันนี้อะไร raw fish นี่ว่ะ raw salmon raw โอ้โหสุก ผมดิบดิบของดิบทั้งนั้นโอ้โหเครียดมากๆครับผมโอเคแล้วผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสนับสนุนผมแน่นะครับผมนะครับเอาไว้เจอกันกับตอนต่อไปครับผมว่าผมจะทำอะไรครับผมโอเคครับผม